ใครหารถ เอส ยู วี ขาลุยฟังทางนี้ครับ วันนี้ผมมี Toyota Land Cruiser Prado วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ ปี เก้าแปด ตัวเครื่องใหญ่ท็อปสุดสภาพพร้อมลุย เอาง่ายๆว่ารถมีตู้เย็นขับ สี่ พร้อมลุยทั้งหมดนะครับ สภาพพร้อมใช้ในราคาพิเศษเป็นแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวไปดูกันประวัติดีมาก สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ จากที่ผมได้ทำรีวิวนะครับรถไปหลายคันมากนะครับ โดยเฉพาะรถขาลุยเป็น Toyota Land Cruiser Prado นะครับ หรือ เอส ยู วี ในหลาย ๆ รุ่น มีรุ่นหนึ่งที่มีคนถามเข้ามาแล้วเรายังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ และเป็นรถที่น่าสนใจมาก วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ปี เก้าแปด ตัวแรก Toyota Land Cruiser กับ Toyota Land Cruiser Prado เนี่ยตัว Land Cruiser เป็นตัวเอาง่ายว่าเป็นตัวท็อปสุดของรถขับ สี่ นะครับ ที่เป็นบอดี้ใหญ่ที่ขายดีมากของ Toyota นะครับ จริงๆ ขายดีมากทั่วโลกโดยเฉพาะออสเตรเลีย top brand ของเขาเลย ตัวก่อนหน้านี้จะเป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยทำตลาดตั้งแต่ปี เก้าแปด นะครับ ประมาณจนถึง สองพัน กว่า จึงมีตัวย่อยเยอะมาก แต่ในไทยเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างน่าสนใจ ตัวนี้เป็น วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ตัวแรกนะครับตัวแรกคือไฟจะเป็นไฟสี่เหลี่ยมแบบนี้ หลังจากนั้นประมาณปี สองพัน นิดๆนะครับ จะเป็นตัว minor change ซึ่งไฟจะเป็นไฟวงกลม ไฟแยก สอง อันนะครับ ถ้าซื้อทาง Toyota จะเป็น Cygnus Toyota Cygnus แต่ถ้าเป็น Lexus จะเป็น L Lexus แอล เอ็กซ์ Series สี่เจ็ดศูนย์ แล้วแต่เครื่อง มาพูดถึงตัวก่อน minor change ดีกว่า ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเบนซิน สอง ยู แซด เอฟ อี เป็นเบนซิน วี แปด นะครับ สี่จุดเจ็ด ลิตร ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า สอง ยู แซด สาม ยู เนี่ยแรงอยู่แล้ว สอง ยู แซด แรงม้าประมาณ สองร้อยหกสิบ แรงม้ากับ Full Time ขับ สี่ ออปชั่น เดี๋ยวไปดูข้างใน คันนี้นะมีการเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ตัดถุงลมออกเรียบร้อย ช่วงล่างไม่มีปัญหาเลย นิ่มนวลเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกัน
มาดูภายนอกของ Toyota Land Cruiser นะครับ Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เป็นตัวก่อน Minor Change จริงๆ ในรายละเอียดตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย V เครื่องนะครับ หลายเครื่องนะครับ ทั้ง สี่จุดสอง กับ สี่จุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวเครื่องใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้ออกมือหนึ่งมาแพงมากนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเครื่องใหญ่อะเวลานำเข้าเนี่ย ภาษีมันเยอะอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สอง ยู แซด สี่จุดเจ็ด ลิตรนะครับ กับเกียร์ออโต้ขับ สี่ นะครับ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นรถที่เหมาะกับสายลุยมากๆเลยนะครับ มาดูนะครับข้างหน้านะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ ดังนั้นไฟจะเป็นไฟสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะเป็นไฟตัว minor change อ่ะไฟจะแยกออกเป็นสองโคมนะครับ นะตัวนั้นคือเป็นตัว six nut ไปแล้วนะครับตัวนี้กันชนเดิมๆนะครับสีตัวนี้สีเดิมหมดเลยบอกว่าเราขายตามสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเพราะ ถ้าทำสีแบบนี้ถ้าไม่เดิมมันจะทำมันจะทำไม่เหมือนนะครับเนี่ย สีเนี่ยมันเป็นสีเดิมหมดเลยนะครับกันชนเป็นสีแบบนี้ตรงนี้ส่วนใหญ่คนขาลุยนะครับเขาจะไปติดวินกันนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับถ้าลุยมากๆเนี่ยติดอุปกรณ์ติดอุปกรณ์ลุยได้เลยนะครับล้อเนี่ยก็เป็น บี เอฟ Goodrich นะครับเป็นล้อขาลุยใน All Terrain อยู่แล้วนะครับช่วงล่างเขาใช้เป็นช่วงล่างสปริงใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ความนุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับคุณดูไซส์ขนาดปีกนกดูนะครับ ดูโช้คนะครับเปลี่ยนใหม่มาหมดแล้วนะครับ คือเอาง่ายๆเนี่ย นุ่มนวลมากผมบอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงมาดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับเป็นเครื่อง สอง ยู แซด เอฟ อี นะครับเป็นตัว วี แปด สี่พันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ เครื่องแรงม้าเหลือเฟือนะครับสองร้อยหกสิบแรงม้านะครับนี่คือความเดิมของรถนะครับรถทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ Timing Belt นะครับ เนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เนี่ย ให้ดูนะครับ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ตัวเพลทนะครับ ตัวรหัสของเขาเป็น ยู แซด เจ นะครับร้อย นะครับ W ครับเนี่ยเพจเดิมยังอยู่นะครับรถสภาพเดิมๆหายากเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมบอกว่าเก็บไว้นะครับผมว่าราคาไม่ตกแล้วแล้วมีแต่ขึ้นด้วยนะครับเพราะตอนนี้ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับบางคันราคาล้านอัพแล้วนะครับ ผมว่าในอนาคตคันนี้ราคาก็ขึ้นแน่นอนนะครับโอเคให้ดูสีนะครับจะเห็นเลยว่าตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ Land Cruiser Prado อยู่ตัวนี้จะเป็น บันไดเหยียบขึ้นไปนะครับตัวนี้เป็น rack หลังคา นะครับพร้อมกับตัวซันรูฟตรงนี้นะครับ สำหรับขาลุยเนี่ยผมว่าชอบอยู่แล้วนะครับ ล้อช่วงล่างยางเนี่ย ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ ยางอะไหล่นะครับ วิธีการเนี่ยอ่าก็คือเปิดนะครับก็คือกดตรงนี้ทีนึงก่อน กดปุ๊บนะครับมันก็จะเปิด ตัว Land Cruiser ตัวนี้นะครับ มันสามารถเปิดได้ข้างบนกับข้างล่างแยกกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบันไดเอาไว้เหยียบขึ้นไปปีนข้างบนนะครับ นะแต่ตรงนี้เราจะเปิดแล้วก็เปิดกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ทีนึงนะ อ่า ดูครับรถสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ย ที่ปิดหน้าต่างข้างหลังยังอยู่อยู่เลยนะครับอ่าแล้วเราก็เปิดตรงนี้อีกทีนะครับ อเนกประสงค์มากใหญ่มากครับข้างหลังจริงๆตรงนี้ก็ถ้าเราปลดตรงนี้นะครับ ก็สามารถนั่งข้างหลังได้นะครับดูกำมะหยี่ครับกำมะหยี่เดิมๆเลยเนี่ยข้างล่างเป็นสีเดิมอยู่เลยนะครับ ช่องแอร์ข้างหลังก็ยังใช้ได้อยู่นะครับรถ สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ รถยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแต่คันนี้เดิมหมดทุกอย่างจริงๆนะครับเนี่ยเดิมมาก นะครับกำมะหยี่ยังเดิมอยู่เลยนะครับ ปิดก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง มาดูภายในนะครับของตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับนี่กุญแจนะครับ สตาร์ทรถตรงนี้นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับอันนี้ภายในนะครับ คันนี้ไมล์ สองแสนห้าหมื่น นะครับ เครื่องดีมากผมบอกงี้นุ่มนวลมากนะครับ ดูภายในนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย Toyota แบบนี้นะครับพร้อมอันนี้เป็น อะไร Cruise Control นะครับ นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกพับกระจกนะครับ กระจกยังพับได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกับปลดล็อกนะครับ โอเค มาดูตรงกลางนะครับ โอเคตัวนี้นะครับตัวเป็นวิทยุนะครับวิทยุยังใช้ใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับมาดู option ดีกว่าตัวนี้จะเป็น diff lock นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้เป็นแอร์ จริงๆสภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะครับอันนี้จะเป็นตัวปรับระบบนะครับ High กับ Low นะครับตัวระบบขับสี่ ตัวนี้โช้คตัวนี้นะครับเมื่อก่อนมันเป็นโช้คถุงลมซึ่งซ่อมลำบากมากนะครับเราทำเป็นโช้คสปริงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ระบบถุงลมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ความนิ่มนวลเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับเบาะ อุ่นเบาะ ร้อนนะครับ โอเคนี่เป็นที่ไว้แก้วนะครับสภาพก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่แต่ option ที่ทุกคนชอบมากก็คือตู้เย็นตรงนี้นะครับซึ่ง ทุกตัวก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นที่วางแก้วก่อนนะครับ จะมีเหมือนคล้ายๆตู้เย็นแบบนี้ซึ่งผมว่าใหญ่และกำลังดีมากนะครับตู้เย็น นะครับก็ที่ไว้ของตรงนี้ เนี่ยจับไปตรงนี้ยังเย็นอยู่เลยนะครับ นี่ผมที่สำคัญนะครับดูเรามี service book นะครับรถเนี่ยมีบอกเลยนะครับว่า service ที่ไหนยังไงบ้างนะครับแล้วดูครับ ผมชอบมากคือเล่มนี้ครับ มี owner manual ทั้งหมดเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวปิดเคสก่อน นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับข้างหลังนะครับ ก่อนนั่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับจริงๆมันมีเบาะสามแถวข้างหลังนะครับ เราก็ต้องเลื่อนเบาะก่อนนะโดยการที่เราปลดตรงนี้ก่อนนะครับปลดลงมานะครับแล้วก็ดันตรงนี้มาพอดันปุ่มนี้ไปข้างหน้านะครับมันก็จะเหลือพื้นที่แบบนี้นะครับ เราก็สามารถจะไปปรับเบาะแถวที่สามลงมาได้นะครับ นะ แต่ที่สำคัญคือแอร์นะครับแยกสามแถวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ปรับให้ดูนะครับ อ่าเราปรับเบาะขึ้นไปก่อนนะครับ อ่ากดตรงนี้ปรับเบาะขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับมีที่ปรับแอร์ ข้างหลังนะครับแล้วก็ปรับเบาะได้ด้วย คิดดูแล้วกันนะครับเนี่ยมีที่ปรับเบาะปรับแอร์ตรงนี้ นะครับ มีปรับแอร์ส่วนตัวของเรานะครับ รถเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ มีแอร์บนเพดานด้วยนะครับ กว้างขวางมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ นะครับที่วางแก้วนะครับ ตู้เย็นคุณคิดดูแล้วกันนะครับ ยี่สิบ ปีรถได้สภาพแบบนี้นะครับนิ่มนวลแบบนี้เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าราคาเท่าไหร่
โอเคโอเคครับได้เห็นสภาพและออปชั่นของ Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับตัวนี้ปี เก้าแปด ตัวนี้เป็นรถเครื่องใหญ่นะครับเป็น สอง ยู แซด เครื่องเบนซิน สี่จุดเจ็ด ลิตรนะครับกับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ สี่ สปีดนะครับขับ สี่ Full Time Option เต็มสภาพเดิมย้ำอย่างนี้นะครับเราไม่อยากจะทำสีเนื่องจากว่าสีตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับเนี่ยเปิดจากเพลทได้เลย มันเป็นสี Golden Pearl Metallic นะครับสีเดิมซึ่งทำยังไงผมพูดอย่างนี้ว่า ทำยังไงก็แทบจะเหมือนยากดังนั้นใครอยากได้เดิมคันนี้เลยวันนี้ราคาพิเศษไปแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจนะครับโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOWNAME ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ